สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะ ครูชื่อครูพี่หญิงนะคะ แน่นอนว่าเรื่องราวที่ครูพี่หญิงจะมาสอนในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอนิเมะนะคะ น้องๆนักเรียนเนี่ยเคยดูอนิเมะหรือว่าการ์ตูนกันใช่ไหมคะ แน่นอนว่าในการสร้างอนิเมะหรือการ์ตูนเหล่านั้นเนี่ยจะต้องมีหลักการอยู่ค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์นั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์เป็นยังไง ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลย การจัดองค์ประกอบศิลป์เนี่ยเป็นหลักการสำคัญของศิลปะนะคะ ซึ่งสำคัญสำหรับทั้งผู้สร้างงานศิลปะและก็ผู้ชมงานศิลปะเองด้วยกันนะคะ ซึ่งหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์เนี่ยจะแบ่งด้วยกัน 5 ประเภทนะคะ นั่นก็คือ สัดส่วน 2. ความสมดุล 3. จังหวะลีลา 4. การเน้น และ 5. เอกภาพค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ย ครูพี่หญิงจะอธิบายประกอบรูปภาพไปด้วยนะคะ ข้อ1นะคะ สัดส่วน สัดส่วนหมายถึงความเหมาะสมระหว่างขนาดขององค์ประกอบภายในภาพเดียวกันนะคะ โดยสัดส่วนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือสัดส่วนสมจริงค่ะ เป็นสัดส่วนที่อ้างอิงตามหลักธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็คือ ขนาดคนสูง เท่ากับขนาดจริง คนไม่ได้สูงไปกว่าต้นไม้ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งครูพี่หญิงก็จะยกตัวอย่างเป็นแอนิเมชันเรื่อง Your Name นะคะ น้องๆเคยดูกันหรือเปล่า โดยแอนิเมชันเรื่อง Your Name เนี่ยมีการใช้ การจัดองค์ประกอบศิลป์แบบ ขนาดสัดส่วนสมจริงนะคะ ต่อไปเป็นสัดส่วนจากความรู้สึกนะคะ สัดส่วนจากความรู้สึกเนี่ยเป็นสัดส่วนที่เกิดจากจินตนาการหรือว่ามีการลดทอนรูปร่างรูปทรง เพื่อให้มีความสนุกสนานมากขึ้นนะคะ หลักการสัดส่วนแบบจากความรู้สึกเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นในแอนิเมชันของฝรั่งนะคะ เขาจะชอบทำสไตล์นี้อะยกตัวอย่างเช่น Rick and Morty หรือว่า Zootopia ประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ความสมดุลหรือดุลยภาพค่ะ โดยความสมดุลเนี่ยก็จะแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทเช่นกันนะคะ ประเภทแรกก็คือสมดุลแบบสมมาตรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคนนี้เลย Dead the Kid นะคะ จะเป็นคนที่มีความสมดุลแบบสมมาตรนะคะ ก็คือ 2 ฝั่งเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลย ต่อให้เราเอามาประกบปุ๊บก็จะเท่าๆกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือโปสเตอร์ของ Your Name เนาะ ข้อที่2นะคะเป็นสมดุลแบบอสมมาตรนะคะ ก็จะเป็นความสมดุลที่สองข้างไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าให้ความรู้สึกว่ามันเท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น ภาพนี้ของนารูโตะนะคะ แล้วก็จะเห็นว่านารูโตะเนี่ยอยู่ตรงมุมซ้ายล่าง มีความสมดุลถ่วงน้ำหนักกับ อันนี้น่าจะเป็นวัดญี่ปุ่นนะคะ น่าจะใช่เนาะ เป็นศาลเจ้าแล้วกัน สีก็ส้มๆแดงๆเหมือนกันก็จะถ่วงกันระหว่างสองฝั่งแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 จังหวะลีลานะคะ จังหวะลีลาเนี่ยหมายถึงการเคลื่อนไหวแล้วก็ซ้ำกันขององค์ประกอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเป็นภาพนารูโตะนะคะ ตอนที่ใช้คาถาแยกเงาพันร่างเนี่ยก็จะตุ๊บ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 ไปเป็นการจัดองค์ประกอบแบบจังหวะลีลานะคะ มีการซ้ำกันของวัตถุหนึ่งๆแบบซ้ำไปเรื่อยๆ อาจจะซ้อนเป็นแถวหรือว่าเรียงกันเป็นรูปร่างใหม่ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเป็นการเน้นนะคะ การเน้นก็คือเป็นการย้ำถึงจุดเด่นนั้นๆนะคะ โดยการเน้นเนี่ยจะแบ่งออกด้วยกันได้ 3 รูปแบบนะคะ รูปแบบที่ 1 การเน้นด้วยองค์ประกอบที่ตัดกันนะคะ เราลองดูภาพมินเนี่ยนภาพนี้นะคะ เห็นอะไรแปลกไปใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้ว มันจะมีมินเนี่ยนหนึ่งตัวที่เป็นสีม่วง นั่นแหละค่ะ คือหลักการเน้นโดยการใช้องค์ประกอบที่ตัดกันนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ การเน้นด้วยการอยู่โดดเดี่ยวนะคะ ยกตัวอย่างภาพนี้เป็นอลิซาเบธจากกินทามะกำลังถือร่มอยู่นะคะ เราจะเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยมีอลิซาเบธซ้อนกันเต็มไปหมดเลย แต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมีอลิซาเบธอยู่แค่ตัวเดียวนะคะ นี่ก็เป็นการเน้นแบบให้อยู่เดี่ยวๆ จะได้เห็นถึงความสำคัญเป็นจุดเด่นนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ การเน้นแบบการจัดวางตำแหน่งนะคะ เมื่อองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยชี้มายังจุดจุดหนึ่งจุดจุดนั้นก็จะเป็นจุดสนใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ภาพนี้นะคะ ตอนที่นารูโตะเนี่ยกำลังสู้กับศัตรูอยู่ เราจะเห็นว่ามีนารูโตะหลายคนเลยล้อมวงอยู่ แล้วก็หันหน้าไปทางเดียว ซึ่งก็คือหันไปทางศัตรูนั่นเอง ศัตรูตรงนี้ก็คือจุดเด่นนะคะ เพราะว่านารูโตะทุกคนเนี่ยก็จะหันหน้าไปทางคนนี้หมดเลย เป็นการชี้เป้านะคะ และสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 เอกภาพนั่นเองค่ะ เอกภาพเนี่ยหมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในองค์ประกอบทุกๆชิ้นในหนึ่งภาพนะคะ เหมือนกับว่าอยู่ในเรื่องราวเดียวกัน อยู่ในฉากเดียวกัน แล้วไปในทางเดียวกัน มีความรวมกันเป็นเอกภาพก็คือหนึ่งเดียวนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ภาพโปสเตอร์อันนี้ Honey and Clover นะคะ ทุกๆคนเนี่ยอยู่ในฉากเดียวกัน อยู่ในทุ่งหญ้า แล้วก็กำลังมองท้องฟ้า ก็คือพวกเขาอยู่ในบริบทเดียวกันเหตุการณ์เดียวกัน แล้วก็มีความไปในแนวทางเดียวกัน ไม่มีใครแปลกหรือว่าแหวกแนวขึ้นมาเลยนะคะ และอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นภาพโปสเตอร์ของกินทามะนะคะ พวกเขาเนี่ยอยู่ในห้องเรียนเดียวกัน มีคนแต่งตัวเป็นนักเรียน แล้วก็มีคนแต่งตัวเป็นคุณครูนะคะ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในบริบทเดียวกัน รวมกันเป็นเอกภาพนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการจัดองค์ประกอบศิลป์ของวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องๆ พอจะเข้าใจไหมเอ่ย ได้รับความรู้เพิ่มขึ้นไหมคะ ถ้ายังไงเนี่ยครูพี่หญิงหวังว่าน้องๆนักเรียนจะนำหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์เนี่ยไปใช้ในการสร้างงานทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่างเช่นการวาดรูปหรือว่าการปั้นหรือว่างานอื่นๆที่เป็นงานทัศนศิลป์เนี่ยเราก็สามารถเอาหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ไปใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้ครูพี่หญิงขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ